สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
Hunch.
หรือว่า ลางสังหรณ์กันนะคะ เพื่อนๆเคยไหมคะ ที่อยู่ๆเราก็รู้สึกค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะต้องเกิดขึ้น หรือจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอะไรมารองรับเลย แบบนี้เขาเรียกว่า มีลางสังหรณ์ค่ะคำว่าลางสังหรณ์ภาษาอังกฤษคือคำว่า
Hunch.
สะกดว่า
H U N C H.
ใช้เหมือนคำนามทั่วๆไปเลยค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคใหม่ๆที่ใกล้เคียงกันนะคะ ประโยคแรก
I have a hunch that I will get the job.
แปลว่า ฉันมีลางสังหรณ์ว่าฉันจะได้งานนี้ค่ะ ประโยคที่สอง
I had a hunch that today would be a good day.
แปลว่า ฉันมีลางสังหรณ์ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีค่ะ อันนี้ใช้ had เพราะเล่าถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ประโยคที่สาม
She had a hunch that he was hiding something.
แปลว่า หล่อนสังหรณ์ใจว่า เขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ค่ะ ประโยคที่สี่
Detectives often follow a hunch to solve crimes.
แปลว่า นักสืบมักจะทำตามลางสังหรณ์เพื่อไขคดีอาชญากรรมค่ะ และประโยคสุดท้าย
My mother's hunches are usually right.
แปลว่า ลางสังหรณ์ของคุณแม่ฉันมักจะถูกเสมอเลยค่ะ ลองนำคำว่า
Hunch.
ไปใช้แทนคำว่า
Feeling.
ดูบ้างนะคะ จะทำให้ภาษาอังกฤษของเราดูเก๋ขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะ